สวัสดีครับผมน้าเล็กช่อง เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลานะครับวันนี้จะพาน้ามา ผูกสายหน้าด้วยสาย PE นะครับผมจะทำทั้งหมด7คลิปนะครับ7วิธีนะครับผมจะเรียงคลิปไว้1 2 3 4 5 6 7นะครับแต่การปล่อยคลิปของผมนั้นผมจะปล่อยคลิปที่7 6 5 4 3 2 1นะครับเพื่อคลิปนั้นจะได้เรียงกันลงมานะครับเผื่อน้ามือใหม่เผื่อน้าที่จะเข้ามาศึกษานะครับสามารถที่จะดูคลิป เรียงกันลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ละคลิปนั้นนะครับผมจะ แนะนำว่าการผูกแบบนี้นะครับสามารถใส่ตะกั่วได้ไหมใส่ตะกร้อได้ไหมใส่ทุ่นลอยได้ไหมนะครับและแนะนำว่าการผูกแบบนี้เราควรจะนำไปตกหมายแบบไหนนะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ ผูกสายหน้าด้วยสาย PE EP7 ขั้นตอนแรกให้เราตัดสาย PE ที่เราจะใช้มา3เส้น ความยาวเส้นละ50เซนติเมตร ขั้นตอนต่อมาให้เราจับเส้นแรกขึ้นมาแล้วโค้งปลายเข้ามาหากัน ทบครึ่ง ให้ความยาวเท่ากัน และเราก็ทำเส้นที่2เหมือนกัน คือโค้งปลายเข้ามาหากันทบครึ่งให้ความยาวเท่ากัน ทำเหมือนเส้นแรก ต่อมาเราจะวัดเส้นที่3มา10เซนติเมตร แล้วหยิบเส้นที่เราโค้งขึ้นมา วางไว้ ระหว่าง5เซนติเมตร แล้วเราก็หยิบช่วง10เซนติเมตรขึ้นมา แล้วโค้ง ปลายสายเข้าหากัน แล้วพัน3รอบ เมื่อเราพันเข้าหากันได้3รอบแล้ว เราก็ดึงรัดเข้าให้แน่น จากนั้นก็ตัดปลายสายเส้นสั้น2เส้นออก แล้วใช้ไฟแช็กจี้ไว้ ต่อมาเราก็วัดช่วงที่เราต่อ ยาวมาประมาณ10เซนติเมตร แล้วหยิบเส้นที่2ของเรา ขึ้นมาวางไว้ ระหว่าง5เซนติเมตร แล้วเราก็หยิบช่วง10เซนติเมตร โค้งปลายสายอีกฝั่งหนึ่ง แล้วพันเข้าหากัน3รอบ เมื่อพันได้ครบ3รอบแล้ว เราก็ดึงรัดเข้าหากันให้แน่น แล้วตัดปลายสาย2เส้นออก ตามด้วยไฟแช็กจี้ไว้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ต่อมาเราก็ตัดสายที่เราทบครึ่งไว้ให้ขาดออกจากกัน ต่อมาเราก็โค้งปลายสายที่เราตัดขาดออกจากกันเข้ามาหากัน แล้วล็อกไว้ตามความถนัดมือของเรา แล้วบิดสายทั้งสองเส้นเข้าหากัน หรือพันสายเข้าหากัน 15 รอบ เมื่อบิดเข้าหากันหรือพันเข้าหากันได้ครบ15รอบแล้ว ก็นำปลายสายหลักสอดเข้ามาตรงรูที่มือเราจิกไว้ แล้วเลื่อนลงไป ให้พ้นปมที่เราผูกไว้ เราจะดึงทั้งสองเส้นนั้นให้ชิดกับปมที่เราผูกไว้ โดยการดึงแยกออกจากกัน ถ้าสายขดเข้าไปก่อนเราก็จะลูดออกแล้วค่อยดึง ค่อยๆดึงเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาตัดสายที่2ตรงโค้งเหมือนกัน ให้สองฝั่งเท่าๆกัน แล้วเราก็โค้งสายทั้งสองเส้นเข้าหากัน จับไว้ ตามความถนัดของมือเรา แล้วบิดเข้าหากัน15รอบ เมื่อได้ครบ15รอบแล้วเราก็นำปลายสายอีกฝั่งหนึ่ง สอดเข้ารูที่เราจิกไว้ หรือรูที่เราบิด ต่อมาเราก็ดึงทั้งสองฝั่งออกจากกัน เมื่อได้รูปทรงแบบนี้แล้ว ต่อมาเราก็จะผูกลูกหมุนของเราใส่ตัวบน หรือปลายสุดด้านบน การผูกลูกหมุนเราจะสอดนิ้วชี้ไว้ แล้วบิดสายหรือพันสาย เข้าหากัน5รอบ เมื่อพันครบ5รอบแล้ว สอดปลายสายตรงนิ้วชี้สอดไว้ แล้วก็ดึงให้แน่นแล้วใช้ไฟแช็กลนปลายสายไว้ ต่อมาเราก็วัดตัวที่แฉกออกไปความยาว5เซนติเมตรเพื่อจะผูกตาเบ็ดใส่ ผมจะขออนุญาตผูกให้ดู1ตานะครับ เพื่อนักตกปลามือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเป็นครั้งแรกเราจะผูกความยาว5เซนติเมตร แต่เราจะดึงห่วงเบ็ดมาอยู่ที่3เซนติเมตร จากนั้นก็โค้งปลายสาย แล้วหยิบไว้ จะพันไปด้านหน้าก็หยิบแบบนี้ แต่ถ้าจะพันไปด้านหลัง ก็หยิบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพันด้านหลังให้ดูนะครับ พันทั้งหมด 5-7 รอบนะครับแล้วนำปลายสายมาสอดเข้าตรงห่วงที่เราโค้งไว้ แล้วดึงรัดให้แน่นนะครับ เมื่อเราผูกตาเบ็ดครบทั้ง4ตาแล้วนะครับ เราจะมาคุยกันว่าเราควรใช้ในหมายไหนหรือใช้แบบไหนบ้างนะครับ 1ก็คือใช้ตกบนเรือหรือบนสะพานชายฝั่งสูงนะครับและจะใช้ผูกติดกับตะกั่วที่มีหูแบบนี้นะครับ ถ้าหาซื้อไม่ได้ลองพิมพ์คำว่าทำตะกั่วมีหูนะครับผมทำคลิปไว้แล้ว ถ้าจะตกทุ่นลอยนะครับให้เราเอาตะกั่วออกหรือว่าใส่ตะกั่วลูกเล็กๆนะครับ หรือเราจะวัดมาอีก10เซนแล้วผูกตาเบ็ดใส่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ทุ่นลอยตรงสายหลักของเรา แล้วก็วาง stopper บนทุ่นลอยตามที่เรากำหนดไว้ จะเป็น50เซน1เมตร1เมตร50หรือ2เมตร ก็ตามน้ำลึกน้ำตื้นหรือตามที่หมายเราต้องการนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ